ไม่ได้มาครับ
ชวนไหมเอ่ย
ชวนครับ แต่ว่าติดงานอยู่ที่ แถวหลังสวนครับ
ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องดูหลายรอบอยู่แล้วครับ
เราก็ตั้งใจที่จะไปดูหลายรอบเหมือนกัน
ใช่ครับต้องดูครับ
เป็นไงคะความภาคภูมิใจกับหนังเรื่องนี้ของเรา
ผมรู้สึกว่า มันเป็นภาพยนตร์ที่ มันน่าจะขับเคลื่อนอะไรได้หลาย ๆ อย่างครับ เพราะว่าคุณภาพแล้วก็แนวทางมันไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้บ่อย ๆ ครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าไปสนับสนุนกันครับ
เป็นหนังแบบเด็กวัยรุ่นตีกันดูได้เนาะมิเรียมดูได้
<laughs> พูดถึงพี่เรียมอยู่ใช่ไหมแล้ว
จะเอาเราไปไหนแล้วอ่ะ
ทุกคนดูได้ครับ ทุกคนดูได้ครับ
ค่ะ
มันก็มีข้อคิดในอีกมุม
ก็เรื่องข้อคิดนั้นอยากเข้าไปให้เข้าไปดูกันครับ มันหลายคนอาจจะออกมาแล้วคิดไม่เหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้ป่าเถื่อน ไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นครับ
แล้วก็ได้ข้อคิดด้วย
ใช่ครับ
กับความรักครั้งนี้เป็นไงบ้างคะงานก็รุ่งรักก็เลิศเหมือนกัน
โอ้ดีใจครับดีใจครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผม
ความรักครั้งนี้ดูแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่สักเท่าไหร่
ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ผมก็ไม่อยากให้เรื่องราวส่วนตัวมันมาบดบังเรื่องราวของงานนักครับ ก็แต่ว่าก็ออกมาบอกแล้วครับอือฮึครับ
เราทั้งคู่ก็เห็นตรงกันว่าแบบรูปคู่อาจจะโพสต์น้อยหน่อย
ใช่ครับผมเขินครับ
ผม
ง่ายๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเคยมีประสบการณ์ที่เราแสดงออกเยอะ แล้วพอจังหวะที่มันไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีครับ แล้วก็มีหลายๆอย่างหลายๆกรณีศึกษาให้เห็นแล้วอะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออแบบนี้ดีกว่า
แล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเขินคือยังไงคะพี่เป้
ก็ถ้าลงรูปคู่บ่อยๆมันก็ จะโดนล้ออะครับจะโดนแซวครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ดีกว่าทำงานให้แบบให้ผลงานมันออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใคร
แล้วถ้าเราไม่ลงแบบนี้ฝั่งฝ่ายผู้
แซวเยอะสุดคะ
พี่แจ๊กกะลีนครับ
หญิงเขาน้อย
ไม่
<laughs> อะไรนะครับ
แล้วฝ่ายผู้หญิงเขาน้อยใจไหมเราไม่ยอมลงอะไรเงี้ยแบบหรือว่า
ไม่นะครับไม่นะครับคือเราคุยกันตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะเพราะว่าผมผ่านอะไรแบบนี้มาแล้วตอนลงมันไม่ค่อยสนุกตอนดีมันก็สนุกแหละตอนที่มันไม่ดีมันไม่ค่อยสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่รูปคู่มีถ่ายกันอยู่บ้างใช่ไหมคะ
อ๋อมีครับผม
ล่าสุดเห็นไปต่อยมวย
อ๋อใช่ครับก็ปกติแล้วช่วงโควิดเนี่ยก็ซ้อมมวยกันครับผมก็ รับบทเป็นคนโดนซ้อมครับอะฮะ <chuckles>
เขามากกว่าไปทางนั้น
ใช่ครับจะต้องโดนซ้อมครับ
จริงๆทักษะเรื่องมวยเรายังไงคะ
ผมก็กลางๆครับก็ เริ่มต้นดีกว่าใช้คำว่าเริ่มต้นแต่ผมก็ชอบเล่นหลายแบบครับ ก็ทำแบรนด์ลงนวมบอยด้วย อะฮะก็เลยต้องซ้อมตลอดครับเพราะชอบมีคนมาขอลงนวมครับ <chuckles>
ซ้อมมวยเราซ้อมรักไหมคะ
แต่มี
เว้อ เรื่องนั้นตอบไปเดี๋ยวผิดครับ
กับมีเรียนเป็นไงบ้างคะคู่ซ้อมของเรา
ก็ส่วนใหญ่แล้วผมจะล่อเป้าให้ครับเป็นการล่อเป้าครับแล้วก็เขาก็เพิ่งมาชอบ ศิลปะแบบเรียกว่าเป็น เป็นจับล็อกอะไรเงี้ยครับ
เราก็เป็นคน train ให้เขาใช่ไหม
ครับแต่ก็ไม่ได้จริงจังมากนะครับก็เล่นกันสนุกๆออกกำลังกายครับเพราะว่าช่วงโควิดมันก็เราไปไหนไม่ได้ครับก็เลยต้อง train เองครับ
แต่อย่างเห็นคลิปล่าสุดที่ฝั่งเขาลงก็คือเป็นคลิปที่แบบว่าเอาน็อกเราลงพื้นเลย
ใช่หักแขนครับพอดีว่าสแตมแฟร์เทคเพิ่งได้แชมป์ ONE Championship มาจากท่าหักแขนครับก็เลยมาอยากรู้ว่าทำยังไงหักแขนเราก็เลยสอนให้ครับปรากฏหักจริงฮะ ตบแทบไม่ทัน
อันนั้นเขาก็เต็มแรงเลยเหมือนกัน
ก็ผมก็บอกว่าเอาเต็มแรงเลยในคลิปไม่สมจริง
อืม
เขาก็ทำเต็มแรงเลยครับ
แต่ก็ล็อกคอ
แล้วล็อกแขนหักนะเป็นท่า
ล็อกคอ
armbar ครับก็คือบาร์ที่ควรจะไปในวันเสาร์ควรจะเป็น armbar ครับ
อืม
น้ำหนักใช้ได้ไหมคะพี่เป้
อะไรนะครับ
น้ำหนักใช้ได้เลยไหมคะวันนั้น
โอ้วันนั้นรู้สึกว่าถ้าไม่ตบก็คือหักอะครับ
อืม ทีนี้ก็ไม่กล้านอกลู่นอกทางเลยไหมครับพี่
โอ้ผมไม่เคยอยู่แล้วครับ <laughs>
ก็ เออ
ค่อนข้างสายโหดเลย
เรื่องอะไรครับอ๋อก็
โหดไหมคะ
มาโหดเรื่องอะไรนะครับ
ก็แรง
ล็อก
แรง
เยอะสาย
มวย
เยอะต่อยมวย
โหด
อ๋อมันเป็นความจริงแล้วไอ้ท่านี้มันเป็นท่าที่ไม่ว่าคุณจะตัวเล็กแค่ไหนถ้าคุณเอาน้ำหนักทั้งหมดไปลงกับแขนข้างเดียวอ่ะ ไม่มีแขนไหนทนได้แน่นอนครับ
อ่า อันนี้ก็ซ้อมกันบ่อยๆไหมคะหรือว่า
ก็ พยายามให้ได้อาทิตย์ละวันสองวันครับเพราะว่าเป็นนักแสดงก็ต้องร่างกายแข็งแรงด้วยครับใช่ครับ
อ่าฮะเรียกว่ารักครั้งนี้ราบรื่นดี
อ๋อยังราบรื่นดีครับราบรื่นดี